สวัสดีค่ะ พี่เหมียวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เหมียวจะมาสอนภาษานอร์เวย์ episode ที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การถามชื่อนะคะ เวลาที่เราเจอคนนอร์เวย์แล้วเราอยากจะถามชื่อเขาว่าคุณชื่ออะไรนะคะ จะถามว่าไงนะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณชื่ออะไร ก็จะถามว่า Hva heter du? Hva heter du? Hva heter du? นะคะ ถามเขาอย่างนี้ Hva นะคะ คืออะไรนะคะ Hva แปลว่าอะไรนะคะ Heter คือชื่อ du คือคุณนะคะ ภาษานอร์เวย์จะอย่างนี้ ชื่อคุณ นะ อะไรชื่อคุณนะคะ ถ้าแปลตรงๆ แต่ไม่ คือเรา จะไม่แปลคำต่อคำแบบนี้นะคะ เขาจะเรียงประโยค ที่ ไม่สามารถที่จะแปลโดยตรงได้นะคะ เพราะว่า หนึ่งประโยคในการถามชื่อก็จะถามว่า Hva heter du นะคะ เธอชื่ออะไร คุณชื่ออะไรนะคะ พอคนที่ถูกถาม พอเขาถามว่าเราชื่ออะไร แล้วเราจะตอบว่าอะไรนะคะ ฉันก็คือ jeg นะคะ ตัว J J E G jeg Jeg heter รัตนานะคะ ฉันชื่อรัตนา Jeg heter รัตนานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Hva heter du? คุณชื่ออะไร นะคะ Jeg heter รัตนา นะคะ เอาไปฝึกซ้ำๆ Hva heter du? เธอชื่ออะไร Jeg heter รัตนา ฉันชื่อรัตนานะคะ แล้วก็ฝึกซ้ำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็คล่อง เดี๋ยวก็จำได้นะคะ เรียนวันละนิดวันละหน่อย วันละประโยค100 วันก็ได้100ประโยคนะคะ วันนี้ก็มา แบ่งปันกันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เหมียวจะ นำประโยคอื่นมาสอนต่อนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เอาไปฝึกฝึกให้ได้จำให้ได้ Hva heter du? Jeg heter รัตนา Hva heter du? Jeg heter รัตนา เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ